มึงอย่ามาว่ากูมึงอยากคิวราเมนบ่ เฮ้ยพวกบักม่วง เฮ้ยมันเป็นหยัง
ใสใสมันอยู่ใสกูสิตีมันกันนะมันก็ดื้อแท้ มักลามักลาเจ็บหลายบ่ มักลา เจ็บหลายบ่ลูก
อ้าวมันเป็นจังไดสู มันคือบ่ลุกบ่ย่อซุมื้อซ้ำนี่มันคือแล่นไปเล่นฮอดสิบใดแล้ว ป้ามันเป็นหลายอยู่ตัวเนี่ยเพราะมันพกมันซ้ำเต็มไปหมดอยู่สูคือบ่พากันย่างมันแน่อีหล่ะ
เอาย่างก็ย่างตัวละยายมันเป็นตาย่างอยู่ มีหยังแน่ละยายนะย่าง
มันก็มีใบเป้าใบหนาดใบขามส้มแล้วก็ตะไคร้ พากันไปเก็บน้ำเลาะหัวเฮามาย่างให้มันซา
ไปอีหล่าแม่สิพาไปเอาหาแนวมาย่างให้น้องเฮา
คนไข้มาแล้วให้นักศึกษาวัดความดันคนไข้แล้วก็ซักประวัติเบื้องต้นนะคะ โดยใช้แฟ้มค่ะ
ขออนุญาตวัดความดันนะคะ
จ้ะ
อ้าวหลอดคำหูมาอย่างละ
กูว่าแล้วมึงอย่าหาวมึงจือบ่บัดนี้
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ยังเจ็บอยู่บ่หมอขอวัดไข้วัดความดันแหน่เด้อจ้า
คุณหมอเอ้ยแห่งทุกข์แห่งยาก ลูกก็บ่เป็นเก้า พ่อกับอ้ายก็ได้เสียแล้วเหลือแต่บักหลาผู้เดียว เจ็บปวดหมองใดไก่อดทนเอาเด้อบักหลาเอ้ย
โทษเอาเด้อลูกหลานเอ้ยลูกหลานเอ้ยลูก
ความดันก็ปกติเด้อจ้า ไข้ก็บ่มีดอก แขนขาก็บ่ได้หักดอกเนาะจ้า แต่กะสิมีอาการช้ำใน คุณแม่ลองย่างเบิ่งบ่ค่ะ แต่น้อยๆหนูเห็นอีแม่ย่างให้น้อง3-4มื้อก็ไข้ขึ้นค่ะ
คุณหมอมาแนะนำกติย่างให้ลูกให้หลานลองเบิ่งล่ะคุณหมอให้ดีขึ้นเนาะ
จ้า
ขอบคุณคุณหมอที่มาแนะนำ
บ่เป็นหยังจ้า
ลูกหลานเอ้ยคือว่ารถล้มรถหงายอยู่ทางใดน้อไปเอื้นขวนเอื้นหยังมาสู้เนี่ยสู้ไก่เล่าแล้วไป ให้เราช่วงเล่าหายให้ลูกกินปลาหากินข้าวก็แล้วทนตัวแต่เก่าอ่ะขันว่าท่านไปก็ไปซะเด้อไปเดี๋ยวนี้ละ สาธุเด้อเจ้าแม่ธรณีเอ้ยผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ลูกหลานสิมาขอไทยขอถอน ห้าได้ผูกได้บ้านลูกหลานไว้กลางป่ากลางดอนให้ปล่อยขึ้นเมียเด้อบ้านนี้จะใส่ของให้ค่าให้เมียนำทางมันค้นทองให้เมียนำปองมันค้นเที่ยวกินข้าวผีให้เจ้าหากเคี่ยวหมากผีให้เจ้าค่าย ให้เจ้าเมียได้ทองเป้าให้เมียกินข้าวผ้าง่ายแม่เจ้าแตงเมียกินน้ำอยู่แองพอแม่ตกแตงใบเมียถอนยานานเด้อลูกเด้อมาเด้อเอาบ้านนี้ กลางผ้าออกเอาผ้าแพร่ออกขวัญเจ้าไปอยู่ไห้ไก่เจ้ามาขวัญเจ้าไปอยู่หน้าไก่เจ้าเต้าให้เจ้าขึ้นเมียห้องเงี้ยนซ่านบรรเจ้าอยู่ เด้อมาเด้ออ้าวได้แล้วไป ตุ้มเอา ไปบัดนี้ ตุ้มเอาตุ้มเอา มาหอดเฮียนหอดซ่านหอดบ้านหอดซองหอดเจ้าของมาแล้วเด้อเอาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยรับเอาลูกหลานรับเอาขวัญเจ้าของเด้อข้ามเอ้ย เห็นยังได้ไก่ช่วงให้เศร้าให้ดีให้งามให้เด้อล่ะเด้อฝ่ายสิมีเพิ่นมาโชมาเต็มเมืองแถนมาแต่ผู้เขาขาดมาตั้งแต่บาทพระเจ้าหัว มาผูกแขนให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุข เจ้าเคยดื้อเจ้าจะดื้อเจ้าเคยมึนเจ้าจะมึนบัดนี้ให้เจ้าหัวว่าเป็นคนดีของพ่อของแม่เด้อ
ฟังเด้อสุที่นั่งถึงสุขถึงสุขเด้อบาดนี้บ่ค่ะ
โยมแม่รับพร อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง